สวัสดีครับ พบกับรายการ VGTH Card TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่วง VGTH อะไรวะนะครับ พูดชื่อช่วงทุกครั้งจะลืมทุกครั้งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ stride หรือการใช้ skill ของฐานนะครับ อันไหนดีกว่ากันนะฮะ พูดถึงภาคของแวนการ์ดนะฮะจะมีหลายภาคมากเลย ซึ่งระบบการเล่นก็จะแตกต่างกันไปนะฮะอย่างเช่นตั้งแต่ภาค 2 ขึ้นมาก็จะมี Limit Break ใช่ไหมฮะภาค 3 ก็จะมีระบบที่เรียกว่า Break Ride เข้ามาใหม่นะจริงๆมันก็คือ skill Limit Break นั่นแหละ แล้วก็จะมีของภาค 4 ก็จะเป็น Legion ใช่ไหมฮะแล้วก็แน่นอนครับสำหรับภาคล่าสุดภาค G นี้นะฮะก็คือการ stride นั่นเองครับ ซึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมีการ stride แล้วยังมี การเงื่อนไขพิเศษนะฮะซึ่งจะปลดเงื่อนไขนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้ G Unit นะครับนั่นก็คือ Generation Break นะครับหรือ G Break ที่เราเรียกกันย่อๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง G Break นะครับจะมีติดอยู่กับการ์ดตั้งแต่ภาค G ขึ้นไปเกือบทุกตัวนะฮะยกเว้นบางตัวที่ไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวหลักๆแล้วเนี่ยจะมีกันเกือบทุกตัวนะฮะ ยกเว้นแต่บางตัวที่แบบ มันเก่งจริงๆแล้วก็ออกในระดับสูงก็จะไม่มี skill G Break ติดมาด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วนะฮะพวกตัวหลักๆเลยก็จะมี skill G Break ติดมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกรด3หรือเกรด4เกรด2เกรด1เกรด0บางตัวก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับจะเป็นตัวที่มี skill G Break แล้วก็ยังเอามาเล่นเป็นตัวฐานนะฮะตัวฐานก็คือ Heart นั่นเองฮะก็คือตัวหลักที่เราใช้เป็นแวนการ์ด นั่นก็ผมก็จะยกตัวอย่างมา นิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อันนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมหยิบเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะเห็น ให้มันชัดเจนเลยว่าอันไหนที่มันมี skill เก่งๆบ้างนะฮะ ก็มี อ้าวอยู่ไหนวะ มีอันตัวนี้ด้วยอ่ะเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปเผื่อ แล้วก็ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะเกรด3นะครับเกรด3ที่เป็น skill เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเราจะใช้ skill ของฐานหรือดีหรือไม่หรือว่าเราจะไปใช้ skill ที่เป็นของตัว G Unit เลยนะครับอันนี้เราก็จะมาดูกันเอาอยู่ไหนวะ ยืมมาเป็นนายแบบก่อนนะฮะ ปึ๊บ อันแรกจะออกเรืองแสงนิดๆนะฮะอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะก็คือโคโนเจ็ตดากอนนะครับในแบบจัดเกียร์ของเรานั่นเอง ซึ่ง skill นะครับ อธิบายก่อนเลย skill G Break 2นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ ปึ๊บเห็นนะเป็นตัวสีแดงๆนะครับมีตัว G กับตัว B แล้วก็เลขกำกับอยู่นะฮะจะเป็น1 2 3ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเป็น G Break 2นะครับ G Break ใช้ยังไง G Break นะครับใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี G Unit นะครับหงายหน้าอยู่บน G Zone หรือบนช่องแวนการ์ดนะครับ2 1ใบ2ใบ3ใบตามเงื่อนไขนะฮะอย่างเช่นตัวนี้บอกว่า G Break 2นะครับก็คือจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมี G Unit หงายอยู่บนช่องแวนการ์ดหรือช่อง G Zone 2ใบหรือมากกว่านั่นเองนะฮะก็คือจะเป็นช่องแวนการ์ด1ใบก็ได้หรือว่าเป็นช่องเล็กแล้วก็เป็นช่อง G Zone อีก1ใบรวมกันเป็น2ใบก็ได้หรือว่าจะแยกกันก็ได้นะฮะแล้วแต่ ต่อมานะครับ อสินฟ้าคามอันไมนะครับก็จะมี skill G Break 2อีกนะฮะซึ่งอะไรเดี๋ยวจะค่อยไปดูกันนะว่า skill G Break 2แต่ละตัวทำอะไรได้บ้างครับขอตัวนี้ต่อนะฮะ ต่อไปนะครับเทพสงครามพิชิตสวรรค์ซูซาโนโอะนะครับที่มี skill G Break 2เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นExtreme Battler Victor นะครับ มี G Break 2เหมือนกันนะครับ ซึ่งทุกๆ clan นะส่วนใหญ่ก็จะมี G Break 2ติดมานะครับ ส่วนใหญ่พวกตัวหลักที่เป็นเกรด3ที่เป็นฐาน stride ก็จะมีใช้อะไรล่วง การ์ดล่วง การ์ดล่วงเดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ ต่อไปก็เป็น Dragonic Blade Master นะครับของคางเงโร่ที่มี G Break 2เหมือนกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นพวกG Break 1อะไรพวกนี้นะฮะอย่างเช่นตัวนี้ นะฮะ Knight of Great Spear นะครับก็จะเป็น G Break 1นะฮะเป็นตัวรองที่เอาไว้ใช้ได้หรือว่าจะเป็นอย่างเช่นเจ้าFist View Dragon นะครับที่มี G Break 1เอาไว้ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่ง เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าเราจะ stride ดีหรือว่าจะใช้ G Break ดีนะครับซึ่งการเล่นของภาคใหม่ก็จะมี stride เข้ามานะเดี๋ยวโฟกัสกัน สไตล์นะครับมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันนะฮะไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะฮะ ข้อดีนั่นก็คือการที่เราสามารถเพิ่มพลังสูงๆได้แล้วก็สามารถได้เช็คเพิ่มได้เพิ่มโอกาสในการหา trigger ให้มันเจอหรือ เพิ่มโอกาสให้มันมีการ์ดบนมือเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาหวังผลจาก skill ของตัวที่เกรด4มีเพราะว่าเกรด4หลายๆตัวเนี่ย skill ก็ดีมากนะฮะแต่ครับ การได้เช็คบ่อยๆก็ใช่ว่าจะมีผลดีหรือว่าการอยากได้พลังมากๆก็ใช่ว่าจะมีผลดีนะครับเพราะว่าอะไร หนึ่งครับ การได้เช็คของ G Unit จะทำได้ทั้งหมด3ครั้ง ซึ่งจะทำให้การ์ดใน deck เนี่ยลดลงไปเร็วขึ้นกว่าปกตินะฮะนิดนึงนะครับ2ครับคือการที่เรา stride ทุกตาทุกตาเนี่ย มันทำให้รูปแบบของการเล่นเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็บางทีเนี่ย สมมุติว่าถ้าเรา stride ไปโดยไม่ได้คิดไว้ก่อนเนี่ยอย่างแบบว่าเอ้ยเนี่ยเราต้อง stride แล้วมันเก่งไงคือ stride มันหลายๆคนที่ว่า stride มันเก่งนะ แต่บางทีถ้าเราใช้ผิดมันก็ไม่เก่งนะครับนะฮะก็อย่างเงี้ยแบบเอ้ยเนี่ย stride มันเก่งไง stride ลงไปเลยนะฮะแต่ แบบยังไงปั๊มพลังไปสูงเกินและหวังผล skill เกิดมากเกินใช่ไหมฮะโดยที่เราไม่ได้คิดเลยคิดแต่ว่ามันจะเก่งมันจะตีแรงใช่ไหมฮะเจอเขาปา PG มาปุ้งจอดเลย จบเลยฮะ นั่นแหละครับ ดังนั้นฮะการที่เราใช้ skill G Break หรือ skill ของฐานให้เป็นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถคุมเกมได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น G Break 1 G Break 2เนี่ยถ้าเราใช้เป็นมันจะสามารถคุม skill ของตัวต่างๆคุมเกมต่างๆได้ดีขึ้นนะครับไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องใช้เกรด4ทุกตานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราถล่มใช้เกรด4ไปมากๆเนี่ยช่วงนี้มันใส่ได้แค่8ใบนะฮะซึ่งแน่นอนแหละ stride 8ครั้งเนี่ยมันได้แน่นอนใน1เกมถ้าเป็นเกมยื้อนะฮะแต่ถึงเวลานั้นคือ deck หมดเร็วใช่ไหมฮะถ้าเราไม่มี Legion เข้ามาช่วยเก็บเนี่ยก็คือตาย แต่ เราควรจะต้องเก็บ G Unit ที่เป็นตัวสำคัญสำคัญที่สุดไว้ฮะไว้ใช้ประมาณท้ายๆเกมนะฮะหรือใช้กลางเกมเพื่อว่าแบบเปิดช่องทางให้ปิดเกมได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็บางทีเนี่ย skill G Break นะฮะมีความสามารถที่เก่งจนสามารถปิดเกมเองได้โดยไม่ต้องพึ่งเกรด4ด้วยนะฮะดังนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องเข้าใจไว้ อย่างเช่นตัวที่ผมจะแนะนำเลยนะฮะตัวที่ปิดเกมได้ดีๆสำหรับการใช้ G Break นะฮะอย่างเช่น ตัวนี้อันนี้ไว้ก่อนนะฮะ ก็จะเป็น Fit Build Dragon นะครับถามว่าทำไมตัวนี้มันถึงเก่งใช่ไหมฮะเพราะว่า skill G Break ของมันอันนี้เราดูที่ skill G Break อย่างเดียวก่อนนะฮะ skill G Break ของมันเป็น1 G Break 1นะฮะดังนั้น ขอแค่ เรามี stride หงายหน้าอยู่แค่1ใบนะฮะเราก็สามารถใช้ skill G Break 1ของมันได้แล้วซึ่ง skill G Break 1ของมันนั้น เรามาดูกันเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ G Break 1นะครับ Counter Blast 1เมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ดนะฮะ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับจนจบการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่สามารถ call เกรดศูนย์ลงมาการ์ดได้ นะฮะ ซึ่งถามว่าอ้าวมันเก่งยังไงนะฮะก็คือ สมมุติว่าถ้าเราใช้ G Break 1เป็นสมมุติเป็น G Break 1เลยนะ G Break 1จริงๆก็คือผ่านการ stride มาแล้ว1รอบปุ๊บเสร็จปุ๊บ skill ของมันเกิดทันทีฮะก็คือทุกๆครั้งที่มันทำการโจมตีเนี่ย ถ้ามันโจมตีแวนการ์ดเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะสามารถ counter blast 1ซึ่ง counter blast 1เนี่ย สำหรับ deck นี้เนี่ยอาจจะเยอะเกินไปเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีตัวหงาย blast ใช่ไหมฮะแต่ในอนาคตมันมีแหละ การ counter blast 1ถ้าให้พูดจริงๆเป็น ค่า cost ที่ถูกมากๆเลยนะฮะ ซึ่งแลกกับการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยห้ามเกรดศูนย์การ์ดใช่ไหมฮะ สมมุติว่าเราเนี่ย เร่งพลังมันได้ใช่ไหมฮะหรือแบบทำอะไรก็ได้อย่างหรือสมมุติว่าจะเอาตัว boost ที่ว่าบอกว่า G Break 1แล้ว boost 10,000อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะก็คือจะเป็นตี boost 10,000บวกตัวมันเองอีก 11,000เป็น 21,000ใช่ไหมฮะ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะโดนกดดันตรงที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยห้ามปาเกรดศูนย์ลงมาในช่อง guardian ใช่ไหมฮะสรุปก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องปาเกรด1ขึ้นไปเท่านั้นใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามแบบเอ้ยเกรด2เขาต้องใช้เกรด1เขาต้องใช้แล้วมัน ถ้ามันจะต้องการเนี่ยอย่างน้อยเขาจะต้องการสักประมาณ 15,000 ใช่ไหมฮะ 15,000 นี่คือ1ลูกถ้า van เขายืน 11,000 การ์ด 15,000 ก็จะเป็น 26,000 ก็คือ1ลูกถ้าเกิดว่าการ์ด 20,000 ก็คือ2ลูกใช่ไหมฮะ ถ้าเขาจะกล้าวัดขนาดนั้นเนี่ยแล้วการ์ดบนมือเขาต้องใช้จริงๆเขาจำเป็นจะต้องปา PG ลงมาครับ ถ้าเขาปา PG ลงมาเนี่ยเท่ากับว่าแผนการขู่ของเราได้ผลเพราะว่า 1เราไม่จำเป็นต้องเร่งพลังสูงมากเพื่อที่จะกดให้เขาเอามือลงมาเยอะใช่ไหมฮะเพราะว่าเกรดศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีชิลหมื่นใช่ไหมฮะดังนั้นปา2ใบโอเคอยู่ ไม่ใช่ปา2ใบโอเควัด2ได้ปา2ใบกับ 5,000 อีกใบหนึ่งโอเคอยู่ใช่ไหมฮะแต่ ถ้าเขาจำเป็นที่จะต้องเลือกปาเฉพาะเกรด1หรือสูงกว่าล่ะแล้วถ้าเขาไม่มีจริงๆเขาก็จำเป็นจะต้องที่จะปา PG ลงมาซึ่งการปา PG ของเขาเนี่ยทำให้เราคิดได้หลายๆอย่างว่า ถ้าเขาเป็น PGG เนี่ยละเขาปาอีกทีนึงเขาอาจจะได้หงายแดมด้วยนะแต่ ถ้าเราคิดในกรณีของคนที่เล่นเกียร์จริงๆใช่ไหมฮะ มัน G เบรก1แล้วนี่เราตีตัดเกมไปแล้วใช่ไหมฮะ turn ต่อมาครับ เอานี่ลงมาฮะ เอาแลกนาคอกลงมาครับถามว่าเอ้ามันก็ skill คล้ายๆกันนี่ ใช่ครับ skill มันคล้ายๆกันนะฮะก็คือตัวนี้ counter blast 1เพื่อที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย กดเกรดที่มันแบบสูงกว่าลงมาใช่ไหมฮะก็คือกดให้มันกาดลงมาให้หมดนั่นแหละ แต่พอการ์ดบนมือเขาหมดแล้วยังไงฮะเขาต้องเล่นให้หาการ์ดบนมือให้ได้อย่างน้อยเนี่ยอีก1 turn เขาอาจจะหาการ์ดบนมือได้4ใบถ้าเขา stride ใช่ไหมก็เป็นจั่วเป็น1ได้เช็คอีก3เป็น4ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอเนี่ยอย่างน้อยเขาจะเจอเกรดศูนย์สักประมาณ2ใบในกรณีที่แบบเอ้ยได้เช็คแบบได้โมก็จะเจอ2ใบ ที่เหลือเป็นอะไรกันแล้วแต่ฮะพอมาถึง turn เราก็สั่ง stride เอาตัวนี้ลงมาอีก ซึ่ง skill ของตัวนี้ก็คือ G เบรก 1หงายตัวเองใน G Zone นะฮะถ้าเกิดว่า G Zone มีเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดว่า เราหงายเสร็จปุ๊บนะฮะคู่แข่งไม่เมื่อมันตีคู่แข่งไม่สามารถ call เกรดศูนย์ลงมาได้ใช่ไหมฮะสรุปก็คือ เรากด PG เขาไปแล้ว สมมุติถ้าเขาปา PG ในรอบแรกเรากด PG เขาไปแล้วรอบ2เรามีตัวนี้ลงมา skill ของมันติดแล้วนะฮะยังมีการ์ดใน G Zone เนี่ยหงาย2ใบด้วยมันก็จะบวกคิไปด้วยดังนั้นเนี่ย เราจะสามารถกด PG เขาได้อีก1ใบนะฮะถ้าในกรณีที่เขามี PG บนมืออีก1ใบเราก็จะกดได้อีก1รอบหรือถ้าเขาไม่มีเขาจะต้องเสียมือเยอะเพราะเขากาดเกรดศูนย์ด้วยไม่ได้นะก็คือเอาศูนย์ลงมากาดเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้น ผลของการใช้ G เบรกให้เป็นตั้งแต่ต้นเกม การ control เกมด้วย G เบรกตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมีผลต่อรูปเกมโดยรวมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเราตัดกำลังด้วยเกรด3ธรรมดาได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปทิ้งค่า cost stride เป็นเกรด4เลยนะฮะ ขอแค่แบบ เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องปั๊มพลังมาก แต่มันขอมือได้เยอะ อะไรประมาณนี้ หรือถ้าเขาปล่อยก็แล้วแต่เขาไปนะฮะ มันสามารถกดมือเขาได้ แต่ถ้าเขาไม่อยากกาดก็คือปล่อย แต่ว่า เราก็ยังมีตัวอื่นเอามาเล่นได้หลาย ๆ ทางใช่ไหมฮะ เพราะว่า deck ของเกียร์เนี่ยมันมีการเก็บเข้าใต้กอง มีนู่นมีนี่มีนั่นมีเยอะแยะนะฮะ สามารถปรับปรุงได้หลายทาง หรือจะเป็นตัวหลักอย่างโคโนเจ็ตดากอนตัวนี้ นี่ ที่มีความสามารถเป็น G Break 2 ใช่ไหมฮะ G Break 2 ของมันก็คือเมื่อโจมตีแวนการ์ดนะครับ จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับพลังโจมตี 5,000 และคู่แข่งไม่สามารถ call เกรด1ลงมาได้ ใช่ไหมฮะ สมมุติว่าเรามาเล่นใส่คู่กันแบบนี้ ถ้าต้นเกมเราขู่เขาด้วยตัวนี้ ใช่ไหมฮะ อ้าวนะ ต้นเกมเราขู่เขาด้วยตัวนี้ทำให้เขาเนี่ยต้องรีบปาเกรด1หรือสูงกว่าลงไปนะ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ลงมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ให้เขาแบบกาดนู่นกาดนี่กาดนั่น จากนั้น ที่เหลือเราก็จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ พอประมาณสักกลางๆเกมหรือท้ายๆเกมหรือต้นเกมหรืออะไรก็ตามฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นโคโนเจ็ตอยู่นะฮะ อ่ะสมมุติไม่มีตัวนี้เลยแล้วกัน อ่ะตามทิ้งไปก็ได้ ใหม่นะ ก็คือตั้งแต่ต้นเกมสมมุติถ้าเราเป็นโคโนเจ็ตเลย ก็จะดีตรงที่ว่าหนึ่งคือมันเป็นตัวฐานอยู่แล้ว ตัวฐานคืออะไร ตัวฐานคือตัวที่มี skill ในการที่ว่าถูก stride ทับแล้วเนี่ย จะได้ skill ความสามารถพิเศษอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ Counter Blast 1เมื่อมี G Unit ลงมา stride ทับก็เลือกของฝ่ายตรงข้าม1ใบแล้วเก็บไว้ใต้กองใช่ไหมฮะ แต่เราจะมาดูกันที่ skill G Break 2ฮะ ให้นายแบบเป็นใครดีเนี่ย นึกไม่ออก สมมุติเป็นอย่างนี้ไป ติด G Break 2แล้วใช่ไหมฮะ G Break 2ของมัน ก็คือ การที่ว่าบวก 5,000 นะฮะ เมื่อมันตีแวนการ์ดบวก 5,000 แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ห้าม call เกรด1หรือสูงกว่าลงมาใช่ไหมฮะ สรุปก็คือห้ามเขาปา PG ลงมานั่นแหละ นะครับ ก็คือตีไป สมมุติตี pure ๆไม่รวม boost ก็จะเป็น 16,000 ใช่ไหมฮะ 16,000 แต่ว่าขอให้การ์ดด้วยเกรด0เท่านั้น หรือ intercept เข้ามาเท่านั้นนะฮะ มันก็จะง่ายต่อที่ว่าเขาจะตีเข้ามาเนี่ย เอ้ยเราจะตีเข้าไปเนี่ย เขาจะการ์ดได้แต่เกรด0ดังนั้น การที่เราขู่เขาด้วยไอ้ตัวเนี้ย ในการที่เป็นกรณีของ G Break 2เนี่ย ขู่เขาด้วยตัวนี้ไปก่อน ขู่ไปเรื่อยๆ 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 ใช่ไหมฮะ จากนั้นเนี่ยพอตอนที่เราจะปิดเกม สมมุติว่าเราเอาแล็กนาคอกมาเปิดสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เปิดไปปุ๊บ stride ไปเสร็จปุ๊บหงายใช้ skill ตีไปเขาปา PG ลงมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือกรณีสมมุตินะครับ จากนั้นพอรอบถัดมาฮะเราก็จะเอาอย่างเช่น ผมมีโคโนสคอมมานด์ผมก็จะโคโนสคอมมานด์ลงไปแปะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำการโจมตี ซึ่งบนมือเขาเนี่ยจะไม่มี PG แล้วดังนั้นถ้าเราปั๊มพลังของโคโนสคอมมานด์ให้สูงๆเนี่ยก็จะทำให้เขาแบบเอ้ย คิดหนักละทีนี้เขาก็จำเป็นต้องปาเกรดศูนย์ลงมาแล้วเพราะว่า PG เขาเอ้ยใช้ไปเยอะแล้วนี่นะฮะก็จะต้องปาเกรดศูนย์ลงมา หลังจากนั้นฮะพอเข้ามาช่วงท้ายๆเกม บนมือเขาเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับยกเว้น ไอ้พวกเกรดศูนย์ที่เขาแบบปาลงไปแล้วก็คือหมดไปอย่างเช่นน่าจะเหลือสักประมาณใบ2ใบ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอแคนอะไร ตัวนี้มันก็จะช่วยในการที่เรียกว่ากดให้เขาปาได้แต่เกรดศูนย์นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นดีๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีมือเหลืออยู่ในช่วงท้ายเกมหรือว่าถ้าเรา control เกมดีๆเนี่ยมือของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเหลือตามที่เราคิดไว้เป๊ะๆนะฮะเกือบเป๊ะทั้งหมดก็อย่างเช่นว่าเหลือแต่ศูนย์เหลือแต่หนึ่งเหลือแต่อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์ ซึ่งแคนเกียร์เนี่ยตอนนี้ skill จีเบรคของมันก็แรงตลอดอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมาก นะฮะแต่ให้ผมแนะนำก็คือเล่น2ตัวนี้คู่กันเนี่ยแล้ว combo กันดีๆนะ มันโอเคเลยแต่ว่าของหงายแดมมันยังไม่ออกมันเลยจะเล่นยากนะฮะ ปึ๊บ ต่อไปนะครับจะเป็นของรอยัล นะครับ ก็คือจะเป็น ไฟ นะ ก็จะเป็น Knight of Great Spear นะครับที่มีความสามารถ G Break 1 Counter Blast 2นะครับ แล้วก็เลือกไม่เกิน2ใบนะเลือก unit ของคุณไม่เกิน2ใบแล้วบวก 5,000 นะครับ ก็คือ มันเป็น G Break เป็น G Break 1นะฮะเป็น G Break 1ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่า Royal Paladin ของเราเนี่ยอันไมล์มันไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเอ้ยจะทำยังไงดีอ่ะ อันไมล์ไม่ขึ้นแล้วเราอยู่ในกรณีที่ไม่สามารถทิ้ง stride ได้นะฮะหรือเรา stride ไปแล้วเนี่ยคิดว่ามันไม่คุ้มใช่ไหมฮะเราก็ทำการ counter blast 2เลยฮะ counter blast 2แล้วก็จิ้ม2ตัวเนี่ยบวก 5,000 นะฮะในที่นี้ผมเอาสมมุตินะสมมุติ ก็คือจะมีเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็มีอะไรอีกอะเอาอันที่มันดีๆนะฮะมีอย่างนี้สมมุติใช่ไหมฮะ เอ้ยเราอยากตีแรงๆนิดนึงอ่ะแล้วก็คว่ำไปแล้วก็ปั๊มพลังให้สองข้างนี้ไปใช่ไหมฮะ skill มันก็จะช่วยได้ในกรณีนึงแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเปลืองทรัพยากรของ Counter Blast ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ในการใช้ skill จีเบรคแต่ว่าในกรณีที่เอ้ย มันไม่ได้ละมันต้องใช้จริงๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นหลายๆคนใช้กันเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวที่จะเห็นใช้จริงๆนะฮะก็จะเป็นเจ้า อัศวินฟ้าคามอันไมตัวนี้มากกว่านะฮะเพราะว่า skill มันเนี่ยไม่เสียอะไรเลยนะฮะแถมยังแจกพลังเพื่อนแบบฟรีๆนั่นก็คือ G เบรก2นะครับใน turn ของคุณ unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวก 5,000 นะครับรวมตัวมันเองด้วย สรุปก็คือสมมุติว่าจะอยู่ในกรณีเหมือนเดิมอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าติด G เบรก2ขึ้นมา อ้าว G unit ไปไหนอ่ะนี่ สมมุติว่ามันติด G เบรก2ขึ้นมาเนี่ยแถวหน้าก็จะบวกไปอีกตัวละ 5,000 5,000 5,000 นี่นะฮะก็คือตัวนี้ก็จะตี 16,000 ไอ้นี่ก็ 16,000 ไอ้นี่ก็ 16,000 นะฮะอ่ะไอ้นี่ไม่ 16,000 ไอ้นี่ก็จะเป็นแค่ 14,000 ธรรมดานะครับ แต่ มันเป็นการที่เรียกว่าเป็น G เบรกนะฮะที่ไม่เปลืองทรัพยากรอะไรเลยเพราะว่ามือก็ไม่ต้องเสีย counter blast ก็ไม่ต้องเสีย soul blast ก็ไม่ต้องเสียสนามก็ไม่ต้องเสียนะฮะมีแต่ได้กับได้แต่ว่า skill มันเกิดขึ้นเฉพาะแต่ใน turn ของเราเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเก่งแต่ว่าจะต้องรอใช้นานนิดนึงนั่นก็คือช่วงประมาณกลางเกมถึงท้ายเกมเพราะว่า skill มันเป็น G เบรก2นะครับมันต้องรอเก็บชาร์จ G เบรกไว้ก่อน นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นแต่เหลือ G เบรก2ทั้งนั้นแล้วนะฮะเพราะว่า G เบรก1ผมหยิบมาแค่นี้ อย่างกรณีของเจ้าตัว Dragonic Blade Master นะฮะที่บอกว่า ใน turn ของคุณถ้าเกิดว่าคุณมี rear guard มากกว่าคู่แข่งก็จะบวกพลังโจมตี 5,000 กับ1 cri ซึ่งแน่นอนครับว่า คังเงโร่เนี่ยมันเป็น clan ที่สามารถเป่าสนามได้โดยเฉพาะสายของ Blade Master เนี่ยมันเป่าได้แบบกระจุยกระจายอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นการที่บนสนามของเราเนี่ยจะมี rear guard มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่แปลกเลยนะฮะซึ่งมันก็ไม่เสียอะไรเลยนะฮะนอกจากที่แค่ว่า ขอแค่เป็น ผ่านการ stride มาแล้ว2รอบนะฮะหรือจะเป็นรอบเดียวแล้วกด skill โง่ๆไปอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับก็คือขอแค่มี G Zone หงายอยู่2ใบเนี่ย แล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี rear มากกว่ามี rear น้อยกว่าเราใช่ไหมฮะ ก็จะบวกไป 5,000 กับ1 cri ก็จะเป็นการตัดเกม อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็คือนอกจากเราจะตัดเกมเขาแล้วเนี่ยเรายังบุกหนักด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของวิกเตอร์นะฮะวิกเตอร์บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ดนะครับมันก็จะบวกพลังโจมตีของตัวมันเองเนี่ยไป 5,000 แล้วก็เลือก rear guard ของเรา1ตัวนะครับ stand ตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นก็บวก 5,000 ด้วย นะครับสรุปก็คือไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าในกรณีที่ว่าเอ้ยเราไม่สามารถ stride ได้หรือว่า stride ไปแล้วไม่คุ้มเนี่ยสามารถใช้ skill G เบรก2ของมันได้นะฮะนั่นก็คือโจมตีแล้วเนี่ย บวกพลังโจมตีของตัวมันเอง 5,000 แล้วก็ลุก1ตัวแล้วก็บวกพลังโจมตีให้ตัวที่ลุกนั่น 5,000 ด้วยนะครับซึ่งใน clan ของโนวาเนี่ยมันจะมีบางตัวที่บอกว่าเอ้ยเมื่อมันถูกลุกจากเอฟเฟกเนี่ยมันจะบวกพลังนะหรือถูกลุกจากเอฟเฟกมันจะลุกตัวอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถต่อยอดกันได้นะฮะ แล้วก็บางทีอย่างที่ผมบอกครับว่า เราไม่สามารถ stride ได้เนี่ยบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ในกรณีที่มันเป็นไปได้ล่ะอย่างเช่นแบบเอ้ยการ์ดมันไม่พอมีเกรด1แค่2ใบที่เหลือเป็น0หมดหรือแบบเอ้ยตัวนี้เราต้องใช้อ่ะถ้าเรา stride ไปเราจะเสียได้ไหมนะฮะแล้วเฮ้ยมัน G เบรกได้นี่งั้นก็ใช้ G เบรกไปสิจะได้ไม่ต้องเสียการ์ดด้วยนะฮะหรือตัดกำลังเขาได้ด้วยอะไรแบบช่วงนี้นะฮะ ซึ่งการ stride ก็อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปว่า stride บ่อยๆมันก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างมันเป็นใบสุดท้ายนะฮะก็คือซูซาโนโอะนะครับก็คือ คล้ายๆกับของเบดมาสเตอร์นะฮะแต่แค่บนมือเรามี4ใบหรือมากกว่าก็บวก 5,000 บวกขีใบนะฮะซึ่งโอราเคิลเนี่ยการ์ดบนมือก็มากกว่า4ใบซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าการที่เราใช้ skill G Break เนี่ยควบคู่กับการ stride เนี่ยยังไงก็มีผลดีกว่าการใช้ stride ล้วนๆอยู่แล้วฮะยกเว้นบาง deck ที่ หลายๆคนใส่มานะฮะก็จะเป็นแบบ Legion อย่างที่ผมใส่ของคังเงโร่ก็เป็นคังเงโร่เบดมาสเตอร์บวกกับโอเวอร์ลอดใช่ไหมฮะ ที่ผมใส่มาด้วยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า กันว่าเบดกลัวว่าเบดมาสเตอร์มันจะไม่เก่งหรืออะไรนะแต่คือ ในกรณีแรกเลยฮะอย่างที่ผมบอกว่าการใช้ stride มากๆเนี่ยมันทำให้ deck เนี่ยหมดไวใช่ไหมฮะ ดังนั้นผมก็จะเอาโอเวอร์ลอดเนี่ยแหละเป็นตัว Legion กับเอาของเนี่ยวนกลับเข้าไปใน deck และเทคนิคของ การเล่น Legion เนี่ยก็คือการที่ว่า เราเนี่ยจะรีดกองไว้ก่อนใช่ไหมฮะให้มันเหลือ trigger ไว้ให้มันเหลือการน้อยๆแล้วเราก็จะ Legion เนี่ยเอา trigger กลับเข้า deck ไปนะฮะซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้แหละก็คือการที่ว่า เอาเจ้า stride เนี่ยมาโม่ deck ให้ว่าเอ้ยเนี่ยบนมือเราก็มีพร้อมการ์ดใช่ไหมแล้วเวลาการ์ดเราก็ปาแบบปาคีปา heal ปา draw อะไรพวกนี้ไปแต่ส่วนใหญ่ draw ไม่ค่อยปากันเพราะว่าถ้าเช็คได้ draw เนี่ยการ์ดมันก็ยิ่งหมดไปใช่ไหมฮะก็จะเป็นปาคีปา heal อะไรไปพวกนี้ จากนั้นฮะเอา Overlord เนี่ยลงมาเสร็จปุ๊บไม่ต้อง stride นะฮะเราก็เก็บเลยเก็บเสร็จปุ๊บโอเคเช็คมานู่นนี่นั่นหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่พอเอ้ยอ้าว มันเขาไม่มี rear ให้เราตีข้างใช่ไหมฮะเราก็ลงเบดมาสเตอร์มาเสร็จปุ๊บเราก็กด skill G เบรก2ไปฮะในกรณีที่ว่าเอ้ยถ้าเรามี rear มากกว่า กด G เบรก2ไปเลยนะฮะยิ่งถ้าเรา full board ด้วยเนี่ย แล้วเขาแบบบอร์ดน้อยๆเนี่ยสนุกฮะผมบอกเลยแล้วก็ด้วยอานิสงส์จากการที่เรา Legion เก็บ trigger เข้าไปใน deck เนี่ยมันทำให้เราสามารถแบบเสก trigger ออกมาได้แบบรัวๆนะฮะ หรือจะเป็น clan อื่นๆก็ตามฮะอย่างเช่นแบบโอราเคิลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็คือ ในกรณีที่เฮ้ยถ้าเรา stride เนี่ย อย่างเช่นของ Oracle มันมีตัว stride ให้น้อยใช่ไหมฮะก็คือถ้า stride ไปเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวหลักเลยเนี่ยก็จะใช้ skill ถ้าไม่ใช้ skill มันก็เหมือนกับที่ stride ไปโง่แต่ว่าถ้าเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะยิ่ง ทำให้ deck เนี่ยหมดไวขึ้นใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราก็ตัดปัญหาด้วยการที่ว่าเราส่งตัวนี้ลงมาแทนนะฮะ เพราะว่า ตัว stride ตัวหลักนั้นได้มือเพิ่มอย่างเดียว แล้วก็ได้เรียงกอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้มือเพิ่ม แต่ว่าขอแค่มีมือ4ใบหรือมากกว่าจะบวก 5,000 และบวกคิได้นะฮะทำให้กดเขาได้ หรือจะเป็นอย่างเช่นเจ้าวิกเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ไม่จำเป็นต้องลุกตัว van อย่างเช่นไอ้วิกโตพัทมาทำก็ได้ แต่แค่ตีไปแล้วบวกพลังเพิ่มของตัวมันเองเพิ่มขึ้นอีก 5,000 แล้วได้ลุกอีกหนึ่งตัวเพื่อเอามาทำ loop หลายๆอย่างต่อไป นะฮะ แล้วก็ได้บวกพลังบวกนู่นบวกนี่ไปนะฮะ ก็จะ สามารถบุกได้อีกแนวหนึ่งนะฮะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัว stride นะครับ หลายๆ deck ฮะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัว stride ก็ได้ครับ ขอแค่ ให้มันมี G เบรกติดนะฮะทำ G เบรกให้ได้ และตีด้วย G เบรกฮะ มันก็เก่งได้เหมือนกัน อย่างเช่นตัวในอนาคตที่ผมจะไม่บอกแล้วกันนะครับ ว่าเป็น clan อะไรนะฮะ แต่ผมบอกได้แค่ว่ามันเป็น G เบรก2แล้วเมื่อตีเป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่านะฮะ ฝ่ายตรงข้าม มันจะบวก1คีแล้วฝ่ายตรงข้ามห้ามเอาเกรด1ลงมาการ์ดด้วยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเกรด1ห้ามการ์ดนะครับ กับอีกอันนึงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันบอกว่า G เบรก2นะครับ ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีของมันถึง จุดๆๆขึ้นไปนะฮะ มันก็จะได้เช็คบวกอีก1นะฮะ แต่ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าเป็น clan อะไรไปลุ้นกันเอาเองนะฮะ แต่เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวได้เจอกับมันแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ยาวๆหน่อยนะครับ แต่สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ผมหวังว่านะครับ จะได้นำประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะ ไปใช้ในการเล่นนะฮะ ในการปรับแต่ง deck นะฮะ เพราะว่า deck ในภาค G เนี่ย เราควรจะต้องผสมผสานกันให้มันเหมาะนะฮะ เพราะว่าของใหม่เนี่ยมันยังมาไม่สุดใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราต้องเอาของเก่าผสมกับของใหม่ ซึ่งการที่ของเก่าผสมกับของใหม่เนี่ย skill กับของเก่ากับ skill ของใหม่จำเป็นจะต้อง balance กันใช่ไหมฮะ ก็จำเป็นจะต้องมีการที่ใช้ skill ของ G Break ด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะ การที่รู้ว่า G Break ของแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้ แล้วก็การคิดแผนล่วงหน้าว่าในกรณีที่เรา stride ไม่ได้เนี่ย G Break ของตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเราได้ไหม ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถทำให้เราไปสู่ชัยชนะได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัว stride อย่างเช่นบางตัวมันก็ใช่ว่าจะเป็นแบบ3แล GR อะไรพวกเนี้ย หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเก่งนะ แต่จริงๆแล้วบางทีแบบตัว skill ฐานมันก็เก่งด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งบางอันเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ดูนะฮะว่า3 rare บางตัวเนี่ยมันไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่าที่มันออกมาเป็น3 rare เพราะว่าถ้าไอตัวเนี้ยใช้ไปเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่มันกลับเข้าไปใน G Zone เสร็จแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวฐานเนี่ยมันมีพลังแรงขึ้นได้นะครับเป็นบางตัวแบบ สไตล์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาฐานมี skill ฐานได้นู่นฐานได้นี่นะฮะหรือตัดกำลังเกมให้ฐานแบบบุกง่ายขึ้น ก็จะมีเยอะแยะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะก็เตรียมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สักประมาณ 30% นะฮะที่เหลือก็จะเป็นแบบ พูดคุยกันซะส่วนใหญ่นะครับครับไม่เสียเวลาครับ28 นาทีนะครับ ลาไปก่อนฮะคลิปหน้าผมจะพยายามทำให้มันสั้นนะฮะก็ โอ้นะฮะ มันคงจะไม่สั้นให้หรอกถ้าเป็นคลิปพูดยาวๆแบบนี้ครับ จะลาไปกี่ทีแล้วเนี่ยอันนี้ลาจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ